สวัสดีค่ะ ชื่อซินนะคะ ทำงานเป็นพริตตี้นะคะ แล้วก็รับงาน entertain ต่างๆนะคะ หลายๆคนนะคะอาจจะมองว่าเป็นงานที่ล่อแหลมนะคะ เสี่ยงต่ออบายมุขต่างๆ แล้วก็หลายๆคนเนี่ยอาจจะมองว่าซินแบบขายบริการอะไรอย่างนี้ไปเลยอะค่ะ แต่ ซินจำเป็นต้องทำอะค่ะ เพราะว่าที่บ้านซินแบบ มีหนี้หลายทางเงี้ยค่ะ แล้วซินเป็นเป็นเป็นเสาหลักให้กับที่บ้านนะคะ แล้วก็ เอ่อต้องช่วยทางบ้านนะคะใช้หนี้ แต่ว่า ช่วงนี้มันเป็นช่วงโควิดอะค่ะ งานอีเวนต์ต่างๆ ก็ถูกงดไปหมดเลย ก็ เรารู้สึกว่างาน entertain อะเป็นงานที่ดีที่สุดแล้วในตอนนั้น มีอยู่วันหนึ่งนะคะ ปีปีที่แล้วอะค่ะ ซินได้มีโอกาสไปรับงาน entertain งานหนึ่ง แล้วก็เอ่อเป็นงานปาร์ตี้สละโสดนะคะ ซึ่ง ในกลุ่มนั้นนะคะ ก็จะเป็นกลุ่มของคุณหมอ จะมีคนหนึ่ง ที่เขากำลังจะแต่งงานนะคะ แล้วก็ได้จ้างซินนะคะ ไปรับงาน entertain อันนี้ค่ะ ซึ่งไปดูแลลูกค้าหนุ่มๆในงาน หก คน แล้วเราก็เป็นหนึ่งในนั้นที่เขาเลือกไป entertain เลยพี่คนนึงอะค่ะ ที่เขาเลือกซินไป entertain นะคะ เขาก็ได้พูดคุยกับเราแรกคือเราไม่รู้เลยว่างานเนี้ยมันมันจะเป็นยังไงมาแนวไหน คือพี่เขาจะแบบแตะอังหรือว่าเออจะลวนลามเราไหมแต่เราก็แบบ ต้องทำใจดีแบบสู้เสือเข้าไว้เพื่อให้งานนี้มันผ่านพ้นไปเออแต่พอแบบ พอพอพี่เขามาจริงๆแล้วอะโห เรารู้สึกว่าแบบเหมือนอยู่ใน ซีรีส์เกาหลีเลยอะคือพี่เขาแบบหล่อโอป้ามากแบบขาวใสตี๋มาเลย ซึ่งแบบ ในงานนั้นอะเรารู้สึกว่า ค่าตัว เราไม่เอาก็ได้นะ คือเราเรารู้สึกว่าค่าตัวไม่เอาก็ได้ คือรู้สึกว่าเรา เราถูกใจเลย พี่ๆเขาก็ relax enjoy ดีนะคะ พูดคุยกับเราดีแบบสุภาพเลย แล้วก็ไม่แตะอ่างเราอย่างที่ที่เราคิด คือพี่เขาดีมาก แล้วพี่เขาก็แบบ ชวนคุยกับเราบอกถึงสาเหตุว่าพี่เขาแบบไม่ชอบมางานปาร์ตี้เลย ไม่ชอบดื่ม ไม่ชอบแบบ สังสรรค์แหละว่าเขาจำเป็นต้องมา เพราะว่าเพื่อนเขาบังคับมา แล้วเราก็ พี่เขาก็ดีนะคะ คือ สอนเราอะค่ะว่า ไม่อยากให้เราอะทำงานในแบบกลุ่มเสี่ยงอะไรเป็นแบบนี้ค่ะ เพราะว่าอยากให้เราอะเรียนจบปริญญาตรีแล้วก็จะได้มีงานดีๆทำนะคะ แล้วก็ จะได้แบบ คนอื่นอะจะได้แบบไม่มาดูถูกเราแบบนี้พอใกล้จะเลิกงานพี่เขาก็ ขอไลน์เราอะซึ่งแบบเรารู้สึกว่าเราดีใจมากคือเก็บอาการไม่อยู่เลยพี่เขาก็บอกว่าเออเนี่ยแลก add ไลน์กันเพราะว่าพี่เขาแบบเออให้เราแบบสามารถไปปรึกษาเขาได้แบบเกี่ยวกับเรื่องเรียนต่างๆได้ตลอดเลยเรารู้สึกว่าเรา happy มากเราเราเราตื่นเต้นจนเก็บอาการไม่อยู่เลยอะค่ะที่พี่เขา add ไลน์แล้วก็ได้คุยกันจนมาสักพักหนึ่ง คือพี่เขาก็อยากให้เราอะค่ะเลิกทำงาน entertain อะไรเราก็รู้สึกว่าโอเคเราเราเลิกทำแล้วก็หันมา ศึกษาเกี่ยวกับการขายออนไลน์ถึงแม้ว่ารายได้อะค่ะอาจจะไม่เยอะเท่านะคะแต่มันก็ดีกว่าที่เราไปรับงาน entertain นะคะหลังจากนั้นนะคะพี่เขาก็ ขอเราเป็นแฟนคือแบบเราดีใจมากเลยที่พี่เขาแบบขอเราเป็นแฟนคือเราไม่คิดไม่ฝันเลยเงี้ยว่าพี่เขาจะขอเราเป็นแฟนเพราะเราเป็นแค่แบบเด็ก entertain นะคะแล้ววันหนึ่งพี่เขาอ่ะก็ชวนเราอ่ะไปงานแต่ง ซึ่งงานแต่งนั้นอ่ะเป็นงานที่เราเคยไป entertain ในงานปาร์ตี้สละโสดวันนั้นเราก็เลยไปตัดสินใจไปพอเราไปอ่ะเราไปเห็นในงานคือแบบ โห คือแฟนพวกพี่ๆเขาอะค่ะแต่งตัวแบบไฮโซมากแบบ การศึกษาก็ดีจบมหาลัยแบบดังๆทั้งนั้นเลยแล้วเราก็เลยแบบเเดินไปนั่งโต๊ะพอ ไปนั่งโต๊ะอะค่ะเราก็รู้สึกว่า พวกแฟนพี่ๆเขาอะค่ะ มองแบบ มองเราเป็นตาเดียวกันแล้วก็แบบ ซุบซิบกันอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่า เราไม่มั่นใจเออว่าพี่เขาซุบซิบอะไรกันวะเราก็เลยแบบพยายามแบบนิ่งๆเข้าไว้ยิ้มยิ้มเข้าไว้เลยจน พี่คนหนึ่งเขาถามเรามาว่า ใช่น้องคนที่รับงาน entertain ปาร์ตี้สละโสดในวันนั้นหรือเปล่าคะ เราก็ ตอบไปว่าแบบอ๋อใช่ค่ะ แล้วเขาก็ถามคำถามหนึ่งขึ้นมาว่า เนี่ย น้องได้ค่าตัวเท่าไหร่ล่ะจากที่แบบไปปาร์ตี้ตั้งแต่วันนั้นอะจนถึงวันนี้ได้ค่าตัวเท่าไหร่ มันเป็นงานเหมาหรอถึง entertain มาได้ถึงหกเดือนอะ คือโห เราแบบ พูดไม่ออกเลยอะเราแบบรู้สึกแบบหน้าชาคิดอะไรไม่ออกเลยอะแล้วเราก็เลยแบบตัดสินใจเดินออกมา คือเราไม่คิดว่า กลุ่มที่เขาเรียกว่าไฮโซอะค่ะเขาจะดูถูกเราได้ขนาดนี้ เรารู้สึกว่าเราไม่โอเคเลยกับกับจุดจุดนั้นเราเลยเลือกที่จะเดินออกมาโดยที่แบบไม่บอกพี่เขาเลย พอพี่เขารู้พี่เขาก็แบบเหมือนพยายามที่จะ โทรหาเราติดต่อเราแต่เราก็แบบตัดสายทิ้งเลยไม่รับเลย เรา รู้สึกแบบ สับสนไปหมดเลยอะค่ะ คือเรารู้สึกว่าเราเจียมตัวเราไม่คู่ควรกับพี่เขาอะเพราะเราเป็นเด็กเอ็นเตอร์เทนคงไม่มีค่าที่จะแบบ ยืนข้างพี่เขาเลยเลย เราจนวันหนึ่งพี่เขาบุกเข้ามา ที่คอนโดก็ถามว่าทำไมเราออกมาโดยที่ไม่บอกพี่เขา เราก็เลยแบบเล่าเรื่องทั้งหมดให้พี่เขาฟัง แล้วพี่เขาอะก็เลยแบบ โทรศัพท์ไปหาเพื่อนเขาเลยนะณตอนนั้นที่เราเล่าให้เขาฟังเสร็จเนี้ยค่ะ พี่เขาก็ถามเพื่อนเขาว่าแบบ เฮ้ยถ้าขืนเมียของมึงอะยังปากหมาอยู่อะระวังเอ็นข้อเท้ากูอะจะเข้าปากเมียมึงเพราะฉะนั้นอย่ามาดูถูกแฟนกู คือ เราได้ยินประโยคเนี้ยที่เขาพูดกับเพื่อนเขาอะเรารู้สึกว่า เฮ้ยพี่เขาปกป้องเราอะเขาแคร์ความรู้สึกเราอะคือเราดีใจนะที่เขาแบบปกป้องเราเราก็เลยแบบ รู้สึกแบบมีแรงฮึด ขึ้นมาแล้วก็ตั้งใจเรียนให้จบปริญญาตรีหลังเรียนจบแบบไม่นานอย่างเงี้ยค่ะพี่เขาก็เลยขอแต่งงานซึ่งเราไม่คิดว่าเราแบบจะโดนพี่เขาขอแต่งงานละ อืมและตอนนี้นะคะซินก็ได้ทำหน้าที่การตลาดนะคะให้กับคลินิกเสริมความงามนะคะของสามีค่ะหวังว่าเรื่องราวของซินนะคะจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับเพื่อนๆนะคะทุกๆคนนะคะที่ เอ่อที่ไม่สามารถเลือกงานได้ที่จำเป็นต้องทำงานแบบนี้ที่ทุกคนนะดูถูกเราทำอาชีพสุจริตอะค่ะเพราะฉะนั้นเราไม่ต้องกลัวว่าใครเขาจะมาดูถูกเราก็อยากให้ทุกๆคนนะคะสู้ๆนะคะซินเป็นกำลังใจให้นะคะสู้ๆค่ะ